สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกๆ ท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมช่องสาวนางพาลุยจ้า วันนี้พ้อกันในป่ายูคาคือเก่าแล้วจ้าพี่น้อง มาเลาะหาเห็ดผึ้งขมจ้า มื้อนี้เลาะป่าแถวบ้านเด้อจ้า บ่ได้ไปทางไกลพี่น้อง พอดีสาวนางสิไปธุระอยู่ ก็เลยมาหาเลาะป่าแถวบ้านจ้า ตามลุ้นตามชมเบิ่งจ้า สาวนางสิหมานบ่มื้อนี้พี่น้อง ไปลุ้นนำกันเลยจ้า ดอกแรกแหกหมานมาแล้วจ้า นี่สองดอกเด้อจ้า ดอกนี่ไม้ทับเพิ่นมันขึ้นบ่ได้จ้า นี่สวยๆ เด้อจ้า ดอกแรกแหกหมานจ้า โอ้ย ดอกนี่คืองามแท้ ดอกใหญ่จ้า สวยๆ เลยจ้า
เดี๋ยวเมีย
โอ้โห งามอยู่ สองดอกจ้า เห็ดห่างแฮงเด้อพี่น้อง มื้อนี้ย่างจนเมื่อย ว่าสิได้แต่ละดอก
มีดอก
<laughs> ยืนค้ำแอว <laughs> เห็ดหายากแฮงมื้อนี้พี่น้อง เอ้ย เบิ่งสองป่าได้ซ้ำนี่ พ้อเทื่อละดอกจ้า
กำลังเกิด แต่ว่าเกิดบ่หลายดอก นี่เบิ่งตัวนี้ใหญ่เติบ เกี้ยล่มปะงะ
เอานี่พี่น้อง เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเนาะ เห็นแล้วก็ต้องเอาเลยจ้า มันหายากโพดมื้อนี้พี่น้อง <laughs> ดอกเล็กดอกน้อยเอาหมดเด้อจ้ามื้อนี้ บ่ได้เลือกเด้อมื้อนี้ เลาะมาหาป่าใกล้บ้านจ้ามื้อนี้ บ่ได้ไปทางไกล เมื่อวานไปทางไกลมาแต่ดอกงามๆ ใส่ ใส่ ข่อยบ่ทันเห็นเห็ด
นี่ เลย เขี่ยลม อ๋อ ก็มาอยู่
มาเดี๋ยวเขี่ยลม
โอ้ย นี่ นี่ เอานี่
มา จ้า ดอกงามอยู่จ้า แห่งห้างพี่น้อง โลละดอก 2 โลดอก <laughs> ระยะทางเด้พี่น้อง บ่แม่นเห็ดเด้ ระยะทาง ดอกบานสองดอก อู้
งาม
อู้ งามงามงาม กำลังเห็นเห็ดงามมื้อนี้ อึ๊บ เกิดอยู่นำอันคูเนาะ
คูน คูน
คูนเป็นแท้ จะดอกทั้งนั้น
ใหญ่ปะ มันใหญ่ โอ้ย มันติดพูน
เออ เห็นบ่ เมื่อวานเฮาได้อยู่นำโพนเนาะ
นี่หน่อย นี่มีหม่องละดอกจังซี่
มันก็บ่มีเป็นหมู่เนาะ เห็ดมันห่างแล้ว
ดอกมันห่างแล้ว
มันห่างแล้ว จีหม่องม่วง สองสามอันจ้าหม่องนี้ เห็ดกำลังออก กำลังเริ่มออกจ้า แต่บ่หลายจ้าพี่น้องจ้า มันเป็นออกแบบห่างๆ แม่จ้า บ่ค่อยหลายคือรอบแรกเนาะจ้า นี่สาวนางมาสองป่าแล้วเด้จ้านี่ ได้ซ้ำนี่ เข้าสองป่าแล้ว ดอกอิหยังล่ะพี่น้อง ดอกไม้ป่า
อันเห็ดอยู่กับดอกไม้
คืองามแท้ ใส่
เงา
เห็ดกระเป๋า อู้ย นี่ดอกน้อย เห็ดอยู่กับดอกไม้เลยพี่น้อง นี่ ดอกน้อยๆ นี่ต้นน้อยๆ อยู่ เอาบ่ได้จ้ะ เหงา ดอกไม้งาม มีจักดอก โอ้ ดอกเดียว ขายาวๆ จ้า ดอกน้อยๆ จ้า ดอกน้อยๆ อีกแล้วจ้า ใช่ อ๋อ เสียงคนนะ
หาอยู่เลย
มีฮอยคนเข้ามาแล้วตั้งแต่เช้า ม่วงๆ เลยจ้ะ
อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ใหญ่ขนาดน้อยหนึ่ง มึงได้ดอก
หาเก็บ หาเล็มไปหม่องละดอก
โอ้ พี่ดอกใหญ่เอ้ย
เตี๋ยพ้อดอกใหญ่อยู่ทางพุ้น
สองดอกพุ้น
พ้อดอกน้อยมาหลายแล้วจ้า ดอกใหญ่มันส่ำใด
ปานใดพอดี
นี่ ดอกใหญ่มันส่ำใด
คือรอยเห็ดตะปูนี่
โอ้ นี่ใหญ่ขึ้นมาอยู่จ้ะ โอ้ย นี่ดอกน้อยนำ แถมดอกน้อยหลายดอกอยู่ นี่
นี่ใบไม้นี่
จ้า จ้า ดอกน้อยๆ แต่ว่าแห้งบานแล้วจ้ะ ดอกงามอยู่จ้า บ่หลายดอก เพิ่นดอกน้อยๆ กำลังมีแดด กำลังเป็นจุ่มน้อยๆ
จุ่มน้อยๆ
อ่ะ เห็ดกำลังสิออก กำลังมีแดดมื้อนี้เนาะ
นี่ นี่ จังสีนวล
กำลังมีแดดมื้อนี้
ใหญ่บ่นี่ นั่นน่ะ
โอ้ย เก็บเอาโลด บ่ใหญ่ดอก
เอาอยู่บ่น้อย
จักแล้ว เฮาจับมันน่ะ เห็นบ่ เอา โอ้ เอาไว้ก่อนว่าซั่น บ่เอาเด้อพี่น้อง น้อย อ่ะ ใช่
นั่น
มันเสี่ยงเจ้าคือหาเห็น
เสี่ยงจุดได้ใบไม้
เขาเสี่ยงปานใดก็หาเขาเห็นอยู่เนาะ โอ้ย ใบไม้ใบเดียวก็ปิดได้เนาะ
เสี่ยง
ดอกงามๆ จ้ะ เบิ่งผลงานของสาวนางจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เลาะป่าใกล้บ้านจ้า เลาะสามป่าเด้อพี่น้อง นี่ได้ซ้ำนี่นี่ เห็ดวายแล้วจ้า เห็ดบ่ค่อยมีแล้วพี่น้อง เห็ดเริ่มห่างแล้ว ดอกเล็กดอกน้อยก็มีอยู่จ้า แต่เพิ่นออกบ่หลายจ้า
ดินเย็นแล้ว
แม่น เห็ดก็เริ่มห่างไปเรื่อยแล้วจ้า จ้า สำหรับคลิปนี้สาวนางก็ขอขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า